มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่าง ห่าก้อมอะไรสักอย่างนะครับมาผีปอบ
เล็กนะ กูว่าบ่ได้ตายย้อนผีแม่หม้ายหรอก
โอ้ ดูกัน
หรือว่าปอบ
นอนดูเลยครับวันนี้ สบายหน่อยครับวันนี้ นอนดูเลย โอ้ย น่าดูอ่ะ วิญญาณผีปอบคืนชีพ
ปอบอีพ่อน
ความเชื่อต้องถูกลบล้าง
พวกมึงก็อย่ามายุ่งกับกู
มึงข้ามคอกู ต่อให้มึงทำบุญอีกกี่ร้อยชาติ มึงก็บ่มีทางขึ้นสวรรค์หรอก
โอ้ย น่าจะเดือดว่ะ ระหว่าง
มึงเข้ามาโลด กูฟาดมึงแท้ๆ ล่ะมื้อนี้
ซ่อยแหน่ อีปอบมันจะฆ่ากู
ผีปอบไล่ฆ่าว่ะ ห่าก้อมนะครับ 19 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อุ้ย หนังเข้าวันที่ 19 เยอะนะ น่าดูท่านผู้ชม คือบรรยากาศในหนังอะ คือ จะพูดว่าไง คือฟีลต่างจังหวัด น่าดูแล้วแบบ ความเป็นผีปอบอะ เราไม่ค่อยได้ดูหนังผีปอบนานมากเลยนะ ในยุคสมัยใหม่หรืออะไรอย่างนี้ คือไม่ได้ดูหนังผีปอบนานมากนะครับ รอติดตามครับ น่าดูจริงครับ สวัสดีครับ